สวัสดีครับนักเรียนวันนี้นะครับเดี๋ยวคุณครูจะมาสอนการใช้โปรแกรม Microsoft Excel นะครับ โปรแกรม Microsoft Excel คือโปรแกรมที่เป็นภาษาไทยเขาเรียกว่าโปรแกรมกระดานคำนวณนะครับภาษาคอมพิวเตอร์ชื่อเต็มๆมันมีชื่อว่าโปรแกรม Microsoft Office Excel นะครับแล้วก็มีตัวเลขตามมา4ตัวนะครับตอนนี้ล่าสุดจะเป็น2016นะครับเป็นปีรุ่นของโปรแกรม Excel ของแต่ละตัวนะครับ เรามาดูสัญลักษณ์ของโปรแกรมกันนะครับสัญลักษณ์ของโปรแกรมเนี่ยก็คือสัญลักษณ์เหมือนตัว X ตัวนี้ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า Excel นะครับภาษาไทยตัว X ก็คือ EX นี่แหละครับตัว X ตัวเนี้ย นะครับตัว X ตัวนี้สัญลักษณ์ของมันนะครับ ใช้ในการคำนวณนะครับโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมเรียกว่าโปรแกรมกระดานคำนวณนะครับคุณครูก็เลยเอารูปคีย์บอร์ดเข้ามานะครับมันมีตัวเลขปุ่มตัวเลขอยู่นะครับนี่คือโปรแกรมกระดานคำนวณแล้วก็ เวอร์ชันพิเศษของมันก็คือสามารถสร้างแผนภูมิ นะครับหรือแผนภาพตรงนี้ได้ นะครับ แผนภูมิหรือแผนภาพตรงนี้ได้ นะครับ เรามาดู ก่อนอื่นที่เราจะมาเรียนรู้กันตรงนี้นะครับเรียนอย่าลืมนะครับห้องสื่อการสอนครูออฟสอนคอมพิวเตอร์ นะครับก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้นะครับมันก็จะไปแปะอยู่ในเว็บ ในส่วนของ เว็บของครูออฟนะครับ KRUAOF นะครับ ลิงก์ด้านล่างตัวนี้นะครับ kruaof.com นะครับถ้าเกิด search ใน YouTube ไม่เจอก็ให้เข้ามาในเว็บนี้ นะครับ นะครับห้องสื่อการสอนครูออฟสอนคอมพิวเตอร์ นะครับ ตัวนี้มานะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลย นะครับก็นักเรียนไปที่โปรแกรม ไปที่ไดดีครับ ให้นักเรียนไปที่ไดดีนะครับไดดีก็คือให้เรียนไปคลิกที่ My Computer นะครับแล้วก็คลิกที่อะไรก็ไม่รู้ แต่วง ท้ายด้วยตัว D ตัวนี้ นะครับให้คลิกที่ตัวนี้ นะครับ เสร็จแล้วฮะให้เรียนคลิกขวา ของเมาส์นะครับแล้วเลือกที่สร้างหรือ new นะครับสร้างหรือ new นะครับ แล้วก็เลือกมามันจะมี dialog box ขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับให้เรียนมาที่ Excel นะครับ EXCEL นะครับนี่ Worksheet EXCEL ตัวนี้ นะครับคลิกหนึ่งครั้งครับ เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นตรงนี้มาให้เรียนตั้งชื่อนะครับ คุณครูตั้งชื่อว่า YouTube ส่วนนักเรียนจะตั้งชื่อเป็นงานอะไรก็แล้วแต่ของนักเรียนเลยนะครับ ครูตั้งชื่อ YouTube ตรงนี้ไว้เสร็จแล้ว กด Enter 1 ครั้ง นะครับแล้วก็ รันมันโดยการดับเบิลคลิกที่ตัวมัน นะครับดับเบิลคลิกที่ตัวมันมันก็จะรันขึ้นมานะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ นะครับโอเคนะครับได้แล้วเสร็จแล้วนะครับเมื่อตามจะเป็นแบบนี้นะครับโปรแกรม Microsoft Excel ตัวนี้ นะครับนักเรียนมาดูสังเกตนะครับ คือโปรแกรม Excel เนี่ยจะเป็นช่องตารางเล็กๆอย่างเงี้ย ขึ้นเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ด้านบนจะเป็นตัวอักษรกำกับตัวอักษรอยู่ว่า A B C D นะครับ ไปเรื่อยๆ ไม่จะจบจากสิ้นนะครับตรงนี้นักเรียนเห็นว่ามันขึ้นแค่ Z นะครับนักเรียนทายสิครับ มันไม่ใช่แค่ Z นะครับพอต่อจาก Z เป็น2ตัวอักษร2ตัว ตัวนี้ไปถึง A A A B A C A D นะครับไปเรื่อยๆไม่สิ้นสุด นะครับ แล้วก็ด้านซ้ายก็เหมือนกัน ด้านซ้ายของจอก็เหมือนกันนะครับ ก็คือมันจะเรียง A เรียงแต่1 2 3ไปเรื่อยๆจนไม่สิ้นสุด นะครับ จนไม่สิ้นสุดนะครับทีนี้นักเรียนเห็นว่ามันเป็นเซลล์ตรงนี้เซลล์ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าเซลล์ ช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆเนี่ยเขาเรียกว่าเซลล์นะครับเซลล์แต่ละอันมีชื่อกำกับของมัน นะครับชื่อกำกับของมันมีอยู่2ตัวด้วยกัน นะครับก็คือตัว เดี๋ยวครูอธิบายในส่วนของชื่อก่อน นะครับอันนี้นะครับคอลัมน์ ตัวเลขที่เรียงจากบนลงล่างแถวอะครับ แถวช่องอะที่เรียงจากบนลงมาล่าง ตรงนี้เรียกว่าคอลัมน์ นะครับ C ขอควายเลยครับเดี๋ยวครูเขียนใหม่ คอลัมน์นะครับ คอลัมน์ลอลิง ไม่เห็นอากาศมอม้า พอสำเภากันลัน คอลัมน์ตรงนี้นะครับเรียงจากบนลงล่าง นะครับอันนี้เป็นคอลัมน์ A นะครับ อันนี้คือคอลัมน์ B อันนี้คือคอลัมน์ C คอลัมน์ D คอลัมน์ E คอลัมน์ F ตรงนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึง แล้วแต่เพราะว่ามันไม่สิ้นสุดนะครับนี่คือคอลัมน์เรียงจากบนลงล่าง ส่วนอันซ้ายนี่แหละครับ ตัวซ้ายนี่เป็นเขาเรียกว่าแถว เมื่อกี้นี้คือคอลัมน์ นะครับ คอลัมน์ใช้ทั้งภาษาไทยและภาษาคอมพิวเตอร์ นะครับใช้ชื่อเดียวกัน นะครับแต่แนวนอนตัวนี้เรียงจากซ้ายไปขวาตรงนี้ภาษาไทยเรียกว่าแถวภาษาอังกฤษเรียกว่า row นะครับ R O W row มี S ด้วยนะครับเพราะมีหลายแถว นะครับ อันนี้ นักเรียนเข้าใจครับจากซ้ายไปขวาเรียกว่าแถว จากบนลงล่างเรียกว่าคอลัมน์ นะครับทั้งนี้เวลาเราระบุเซลล์นะครับแต่ละชื่อตรงนี้มันจะมีเขาเรียกว่า ชื่อ เซลล์ของมันนะครับเซลล์ของมันนักเรียนอยากจะรู้ว่าเซลล์มันมีชื่อว่าอะไรให้เรียนมาที่มุมบนตรงนี้ นี่ครับนี่ครับ มันจะเขียนอยู่ มันจะเขียนไว้อยู่ว่ามุมนี้มีชื่อว่าอะไรอย่างช่องนี้คุณคลิกที่ช่องนี้ นะครับมันก็จะแจ้งไว้ในช่องนี้ว่าช่องนี้มีค่าเท่ากับ e มันจะเป็นตัวเข้มเห็นไหมครับ นี่แถวที่ e แล้วก็อยู่ แถว อยู่คอลัมน์ e แถวที่8เซลล์นี้เลยมีชื่อว่า e8 นะครับ เดี๋ยวครูเปลี่ยนใหม่ ตรงนี้นะครับต้องเรียนดูตรงนี้นะ ตรงนี้นะโอเคเดี๋ยวครูเปลี่ยนใหม่นะครับครูคลิกตรงนี้ปุ๊บมันจะเปลี่ยนเป็น B เห็นไหมครับคอลัมน์ B แล้วหมายเลข2อันนี้นะครับครูคลิกตรงนี้จะเป็นคอลัมน์ G 11 G 11ป่ะครับ เห็นไหมครับ คอลัมน์ L คลิกตรงนี้เป็นคอลัมน์ N 18นะครับ N แล้วก็18อันนี้ B 10นี่คือการระบุเซลล์นะครับ ทั้งนี้นักเรียนสังเกตว่า ตัวอักษรเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายเลยอย่างเนี้ย คอลัมน์มันมี2ตัวอักษรแล้วนะครับทำไมมันจะเกิดมันจะระบุยังไงนะครับเหมือนเดิมเลยครับ คลิกปุ๊บ คอลัมน์ AP เนี่ย AP แล้วก็5 AP แล้วก็5ตัวนี้คือระบุเซลล์เหมือนกัน นะครับ คลิกลงมา ปุ๊บ AL 125เห็นไหมครับ AL 125นี่คือ การระบุเซลล์ นะครับปุ๊บคุณครูขอกลับไปหน้าเดิม นี่คือการระบุเซลล์นะอันนักเรียนมาดูอีกอันหนึ่งที่เดี๋ยวคุณครู อันนี้ไปนะครับอันนี้เรียกว่าชีต ชีตนะครับชีต ชีตชีต สอเสือ นะครับชอช้างสระอีสอเสือนะครับชีต มันเป็นเหมือนกับว่ากระดาน งานเหมือนสมุดหน้าอื่นนะครับ เหมือนกันเป็นแบบนักเรียนทำหน้านี้เสร็จเปิดหน้า2หน้า3หน้า4เป็นงานงานไปเป็นชีตชีตไป นะครับ ชีตแต่ละชีตสามารถลิงก์หากันได้ อันนี้คือ เป็นชีตงาน นะครับแต่อันเนี้ย แต่ทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่าไฟล์งาน นะครับ ในไฟล์หนึ่งไฟล์สามารถมีชีตได้มากมายมหาศาล แล้วแต่นักเรียนจะกดเครื่องหมายบวก กดเครื่องหมายบวกไปเรื่อยๆชีตมันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับ อ่ะ อันนี้นักเรียนขอเข้าใจยังครับ อ่ะคราวนี้ สิ่งที่คุณครูจะมาบอกตรงนี้ก็คือให้เรียนรู้จัก ฟังก์ชันตรงนี้ นะครับสำหรับชีตตรงนี้ ครูขยายหน่อย ด้านบนตรงนี้นะครับนักเรียนเห็นช่องยาวๆตรงนี้ไหม ช่องยาวๆตรงนี้ไหมช่องนี้เป็นช่องที่เรียนจะต้องใช้ในการเขียนคำพิมพ์เอกสารอะไรต่างๆนานาในช่องนี้ แล้วนักเรียนสังเกตไหมครับว่า จะมีคำว่า fx นำหน้าอยู่ fx นำหน้าตรงนี้คือ ใช้ในการเขียนสูตรการคำนวณเพราะโปรแกรม Excel เป็นโปรแกรมกระดานคำนวณ นะครับสูตรในการคำนวณ นะครับ คุณครูจะมาขอให้เรียนเขียน สูตรการคำนวณกันเลยดีกว่า นะครับให้เรียนคลิกไปที่ช่อง A1 นะครับแล้วก็คลิกตรงนี้ A1 คลิกตรงนี้ให้เรียนพิมพ์คำว่าที่ แล้วกด Enter ช่อง B1 นะครับเขียน ค่าที่1ค่าที่1ปุ๊บ มาเขียน C1 ครับ ปุ๊บ ค่าที่2 Enter แล้วก็มาปุ่ม D ครับ D1 ครับพิมพ์ปุ๊บ ผลรวม ทั้งสองค่า แล้วกด Enter ปุ๊บ ที่นะครับปกติเราจะเขียนที่คือลำดับที่1ใช่ไหมครับ อันนี้ครู คีย์ตัวเลขมั่วเลยนะครับ คลิกที่เซลล์มาพิมพ์ตรงคลิกตรงนี้ แล้วกดแท็บหรือ Enter ก็ได้ แล้วกดแท็บ ปุ๊บ อันนี้ผลรวมทั้งสองค่าเราจะยังไม่ทำอะไรนะครับเดี๋ยวเราจะมาใส่สูตรกัน นะครับ ทีนี้คุณครูก็ใส่ตัวเลขลงไปอีก ใช้ลูกศร คีย์บอร์ดก็ได้ครับชี้ขึ้นชี้ลงนี้เพื่อเลื่อนเซลล์แต่ละเซลล์ได้ นะครับ ใช้ลูกศรบนคีย์บอร์ดนะครับเลื่อนเซลล์ได้ นะลูกนะ อันนี้ครูใส่ตัวเลขไปมั่วๆนะครับ โอเคครูทำสัก5ข้อนะครับ ทีนี้คุณสังเกตไหมครับว่าลำดับที่ครูจะไม่ได้ เขียนต่อคุณครูเขียนเฉพาะเลข1เลขเดียวใช่ไหมครับครูอยากให้ตัวเลขตัวนี้มันเขียนต่อรันไปเรื่อยๆ สมมติโจทย์เรามีประมาณ200กว่าข้อคุณครูก็ไม่ต้องมานั่งไล่1 enter 2 enter 3ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับคุณครูเลยใช้วิธีการลากนะครับครูเอาเมาส์เนี่ย นะครับมาวางคลิกที่เซลล์ของมัน นะครับจะเปลี่ยนเครื่องหมายนักเรียนดูที่ลูก cursor ของมันนะครับเป็นเครื่องหมายบวกตัวหนาสีขาว เป็นเครื่องหมายบวกตัวหนาสีขาว แล้วนักเรียนลากมา ตรงมุมด้านบนตรงนี้จะเป็นลูกศร สีดำและมีลูกศรอยู่ ลากลงมาตรงนี้ปุ๊บ ด้านล่างนะครับด้านล่างมุมขวา จะเป็นเครื่องหมาย บวกสีดำให้เรียนคลิก ตรงเครื่องหมายบวกสีดำเนี้ยคลิกซ้ายหนึ่งครั้ง แล้วจับลากลงมา มันจะกลายเป็นเลขหนึ่งหมดเลยใช่ไหมครับอันนี้หมายถึงการคัดลอก ค่าแต่เราไม่ต้องการเราต้องการให้ตัวเลขที่1บรรทัดแถวที่2ก็เป็นเลข2แถวที่3ก็เป็นแถวที่4เป็น3แถวที่5เป็น6แถวที่6เป็น5นะครับครูก็เลยทำการเดี๋ยวย้อนกลับไปใหม่ นะครับ คลิกซ้ายปุ๊บให้เรียนกด Ctrl ค้างไว้ คลิกซ้ายแล้วกด Ctrl ค้างไว้จะมีเครื่องหมายบวกโผล่ขึ้นมาอีกหนึ่งค่านะครับนักเรียนดูคุณครูกด นี่คุณครูยังไม่ได้กด Ctrl พอกด Ctrl ค้างไว้จะมีเครื่องหมายบวก ใช่ไหมครับแล้วเราก็ลากลงมา ตัวเลขมันก็จะไล่เป็น2 3 4 5ไปเรื่อยๆนี่คือการ รันเลข ไล่เลข1ถึงเลขเท่าไหร่ก็แล้วแต่ของนักเรียน นะครับ ทีนี้ผลรวมทั้งสองค่าเนี่ย นะครับคุณครูใช้วิธีการเขียนสูตร การเขียนสูตรให้เรียนที่ค่าที่เรียนจะต้องเขียน นะครับ ผลรวมหมายความว่าการบวกใช่ไหมครับคุณครูก็เอาเขียนมาตรงนี้ปุ๊บ ในการเขียนสูตรทุกครั้ง อะไรที่เป็นสูตรการคำนวณให้เรียนนำด้วยเครื่องหมายเท่ากับนะครับ เครื่องหมายเท่ากับ เสร็จแล้วให้เรียนนำค่าที่นักเรียนต้องการจะมาคำนวณเนี่ยมาใส่เป็นหมายเลขเซลล์อ้างอิงเซลล์นะครับ คุณครูใช้ค่าแรกคือค่าที่ 1 คือค่า 46 นี้คุณครูเขียนค่า 46 นี้ 1 ครั้ง กดไปที่ค่า 46 ตรงนี้ เห็นไหมครับว่าจะมีหมายเลขอ้างอิงเซลล์ขึ้นมา ตรงนี้มันจะไม่ขึ้นว่าเป็น 46 มันจะขึ้นเป็น B2 นะครับ คือ B แล้วก็ 2 ตรงนี้ คุณครูก็เอามาบวกกัน คุณครูก็เลยพิมพ์เครื่องหมายบวกต่อไปนะครับ เป็นเครื่องหมายบวก บวกกับค่าที่2ครูคลิกที่หมายเลข 24 หมายเลข 24 มันก็คือค่า C2 เสร็จแล้วครูกด enter 1 ครั้ง ปุ๊บ ผลบวกของมันก็จะกลายเป็น 70 ตรงนี้นะครับ อันที่2นักเรียนลองทำดูนะครับ พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับก่อนนะครับ แล้วก็เมาส์มาคลิกที่ B3 แล้วก็คำด้วยเครื่องหมายบวก แล้วก็มาคลิกที่ C3 นะครับ เอาช่องนี้บวกกับช่องนี้เสร็จแล้วกดเครื่องหมาย enter นะครับ นี่คือการบวกเลขอย่างง่ายนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดโจทย์มีประมาณ100กว่าข้อ เราจะทำอย่างไร ให้นักเรียนทำการเหมือนเดิมครับ เหมือนกับตอนที่ตัวนี้ เหมือนกับการลากตัวเลข number ตัวนี้นะครับ เอาเมาส์มาวางให้เป็นมุมขวาล่างให้เป็นเครื่องหมายบวกสีดำแล้วกด Ctrl ค้างไว้ ให้มีเครื่องหมายบวกเล็กๆซ้อนขึ้นมา1อัน เสร็จแล้วกดเมาส์ซ้ายค้างไว้ ลากลงมา แล้วก็ปล่อย ตัวเลขมันก็จะกำหนดตามค่าตรงนี้ อันนี้นักเรียนคงเข้าใจและสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับนักเรียนลองฝึกทำถ้าไม่เข้าใจตรงไหน ให้เรียนกลับย้อนกลับไปดูตั้งแต่ต้นคลิปอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้คลิปนี้คุณครูขอลาไปก่อน แล้วในวันพรุ่งนี้คุณครูจะมานำเสนอวิธีการใช้เครื่องหมายแล้วก็ใช้สูตรทางคณิตศาสตร์สำเร็จรูปอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อน สวัสดีครับ